Trap Member ของเราในเดือนนี้เนี่ยผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสกายเลดคุณปกป้อง คุณไมค์คุณสิทธิโชค คุณสศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี วี แปด และคุณนับแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว วันนี้เรามาขอพูดอีกหนึ่งอย่างที่เกี่ยวกับ Fighter Collection ศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะเรียกว่า เอฟ ซี ก็ได้นะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราพูดถึงไปแล้วว่าการจะเปิดเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนานาบลาบลาบลาว่าไป แต่ทีเนี้ยในคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยครับ เราจะมาพูดถึงนะครับนะ จี เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง กับ ความหลากหลายของ Vanguard Zero ที่กลับมา อ่าอาจจะแปลกๆใจหรือว่าจะอะไรกันก็ตามนะครับ ขออนุญาตเท้าความไปก่อนนะครับนะว่าก่อนหน้านี้จริงๆมันเริ่มมาสักพักหนึ่งแล้วแหละสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณเข้าในส่วนของต้องประมาณซีซั่นที่สามของ Vanguard นะก็คือในช่วงเข้าก่อนช่วง Link Joker อะไรเงี้ยนะครับคนพอคนที่เล่นมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มอ่าเล่นเรียกว่าเล่นตาม meta มาแล้ว เพราะว่าของเขาก็จะเหลือเฟือในการเอามาเล่นลง rank หรืออะไรเงี้ยแล้วก็มี material มากพอที่จะ craft นู่น craft นี่ craft นั่น ในช่วงภาคตั้งแต่ Link Joker เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็จะเลยเล่นตาม meta ได้เพราะว่ามันมีการฟาร์มมาต้องประมาณสองภาคแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ยุค Metaverse Metaverse จริงๆนะคือแม่งทั้งทั้ง universe แม่งมีแต่ meta แข่งกัน คือยุคยุคไหนนารุคามิเก่งแม่งก็นารุกันหมดเลย ยุคไหนชาโดเก่งแม่งก็ชาโดทั้งตี้เลย ยุคไหนคางเงโร่เก่งแม่งก็คางเงโร่เลย ก็กลายเป็น Metaverse ไม่ไม่ใช่ Metaverse คือโลกสมจริงนะคือเมกูทุกคนแม่งเป็นเล่นแต่ meta จนทั้ง universe เลยนะครับนะก็ ทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันยันภาค G เลยนะ พอ G ชุดแรกออกอย่างช่วงแรกๆเนี่ยคางเงโร่ดังก็แห่ไปเล่นคางเงโร่พอชุดสองออกอควอมาอควอเก่งก็แห่ไปเล่นอควอแล้วก็นารุมาแห่ไปเล่นนารุนะครับพอเข้าชุดนี้ปุ๊บมันออกมาทั้งพร้อมชุดอะไรต่างๆนานาทั้งชาโดโกลิงอ่ะโอเค แล้วก็ทีเนี้ยเราก็ยังเห็นพวก clan meta เนี่ยอยู่นะที่มีคนเอามาเล่นกัน แต่ หลังจากช่วงที่ชุดนี้ออกมาอย่างเจนจริงเป็นจังเนี่ยแอตโตเริ่มมองเห็นอะไรแปลกๆมากขึ้น ใน Van Zero แล้วก็มีคนหยิบ clan หลายๆ clan มาเล่นหลังจากที่ชุด ขอเรียก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง ออกนะครับ ก็อันดับแรกเลยครับ ถ้าเราลองมามองกันก่อนอ่ะถ้าเราตัดเราทำมาดูว่าสายอะไรที่ มีคนยังเล่นอยู่บ้างนะครับนะอันแรกเลยก็ Overlord นี่ Overlord มีคนเล่นอยู่นะนะครับ หลักๆเนี่ย อันหนึ่งที่หายไปนานแล้วก็กลับมาก็คือสาย Blaster ครับ Majesty Lord Blaster กลับมา เออ แล้วก็กลับมาโดยที่แบบมีผสมของใหม่ มีมีรับบงรับ boost มีไวโอลิน มีอะไรต่างๆ นานาด้วย ซึ่ง แอตโตเห็นมันถามว่าเก่งไหมมันเก่ง แต่มันเป็นสายที่เรียกได้ว่าหายไปนานมากๆมาเจตตี้นะตั้งแต่โซเซฟออกอ่ะก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาไอซิงเซฟออกก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเจตตี้มาเล่นละนะครับแล้วก็อ่ะสาย meta ติดอยู่แล้วอย่างบิ๊กแบงเงี้ยโอเคเข้าใจได้ยังมีบางคนที่หยิบถึงนุบะธรรมะมาเล่นอ่ารีเจียนได้สไตล์ได้เพราะว่าในชุดนี้มันออกทิ้งไตกับ พี จี จี ด้วยใช่ป่ะล่ะมันก็จะนี่นะครับแม้กระทั่งอ่าในส่วนของเพลมูนก็มีคนหยิบมาเล่นนะหรือว่าเมกาโคโลนีเองพวกนี้มีคนหยิบมาเล่นหมดครับซึ่งถ้าเรามองอย่างเงี้ยชุดเนี้ยมันเรียกความหลากหลายกลับมาให้ Vanguard Zero ได้จริงๆนะ ในหลายๆ clan นะครับอย่างเมกาเนี่ยทั้งสองตัวถือว่าได้ใช้หมดเลยมีหลายคนเอามาใช้และโตก็เจอทั้งคู่นะแล้วก็ในส่วนของอ่าลิงก์อย่างเงี้ยลิงก์ก็มีการอ่าเรียกได้ว่าทำท่าใหม่ๆมากกว่าการ์ดจริงด้วยนะครับเออถือว่าเป็นชุดที่ดูดีเลยนะเอาจริงๆแอตโตคิดว่าดูดีเลยในการที่กลับมาแล้วก็มีคนเอามาเล่นสายรองหรือสายที่ถูกลืมไปเล่นกันอยู่ช่วงเดียวอย่างตัวของเมทัลบอกพอชุดนี้ออกมาอย่างเงี้ยอย่างไอตัวเนี่ยนะครับ Heavy Duke ก็มีคนกลับมาเล่นเมทัลบอกเว้ยซึ่งก่อนหน้านี้เมทัลบอกมันจะคิดอยู่ประมาณแค่บล็อกสองบล็อกเองแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีคนเล่นเมทัลบอกอีกเลยนะครับแล้วก็อย่างอ่าหลายๆ clan เนี่ยเราอาจจะยังไม่เจอทุก clan นะอย่างเพลมูนที่มีในส่วนของลูเคียก็มีคนเล่นนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันจะได้มีความหลากหลายใน ranking จริงๆบางสายเก่งแต่ก็ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเปรียบเทียบกับการ์ดจริงอะ ตอน จี เอฟ อาร์ จี เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง อันเนี้ยมันออกอะมัน หลายๆ clan มันก็คือนั่นแหละมันยังไม่มีคิงไตมันยังไม่มี พี จี จี ทำให้คนอ่ะมันไม่ได้เอามาเล่นแต่พอใน Zero อ่ะมันออกมาแล้วมันออกแกนแกนสองอันที่ทำให้หลายคนเล่นได้ก็คือทิ้งไตกับ พี จี จี อ่ะออกมาตามมาด้วยเนี่ยทำให้ตัว deck อ่ะมันกลายเป็นว่า deck ที่มันเล่นได้จริงๆนะครับนะในบาง deck นะก็คือเอามาใช้ได้เลยเออพร้อมใช้งานเลยอาจจะไม่ตรงชื่อไม่ตรงอะไรไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมีตัวทิ้งใต้มีอะไรที่มาช่วยในการเล่นน่ะมันทำให้เขาอ่ะอยากหยิบยกของเก่าๆมาเล่นซึ่งบางอันมันเก่งไงแต่ว่ามันขาดแบบเฮ้ยแม่ง stride ไม่ได้มือไม่พออะไรเงี้ยซึ่งพอมันมี stride ครบทุก clan อย่างเงี้ยมันโอเคมากๆนะครับแล้วก็มีของทิ้งมี พี จี จี เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ clan เก่าๆกลับมาเล่นถ้าถามความเห็นส่วนตัวแอตโตจะประมาณนี้แล้วก็ถามว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับทุกคนไหมที่จะต้องเสียสี่ร้อยเพชรเปิดแอตโตก็ยังไม่ไม่ค่อยเชียร์อยู่นะถ้าจะเอาสี่ร้อยเพชรมาเปิดแอตโตเปิดเปิดชุดนี้ทั้งหมดห้าสิบสี่ซองเพราะมันจะมีเหรียญโทเค็นบอกเราอยู่ว่าเราเปิดกี่ซองแล้ว ก็คือจำนวนหนึ่งบล็อกพอดีนะครับเราก็เปิดอยู่แค่นั้นจริงๆแล้วก็อะไรที่มันเป็นฟอยล์เราก็ craft ทิ้งหมดเพื่อจะเอามาลงกับ จี อาร์ ในอนาคตหลายๆใบที่เราอยากจะเล่นนะครับแล้วแอตโตก็มองว่ามันก็เป็นชุดหนึ่งที่ซองฟรีถือว่าคุ้มนะแต่ซองเปิดอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ซองฟรีห้าสิบสี่ซองที่เขาให้มาถือว่าดีเลยนะครับก็ ประมาณนึงแล้วกันสำหรับชุดนี้นะ ยังไงใครที่เล่นแล้วรู้สึกมีความหลากหลายในช่วงนี้ก็ลองมาคุยกันได้ครับ ประมาณนี้แหละแอตโตมาชวนคุยแล้วก็พูดถึงตัวของ จี เอฟ ซี นะครับ หวังว่าในอนาคตมันก็จะมี จี เอฟ ซี ศูนย์สอง ศูนย์สาม อะไรออก เขาก็คงมีซองให้เราเปิดฟรีแล้วเขาคงมีอะไรมาทำให้รู้สึกว่าการเล่นมันดูสนุกขึ้นมากกว่าจะโดน Metaverse นะครับ meta ทั้งเกมอีกนะครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้จริงๆอ่ะแอตโตจัดไว้หลาย deck มากๆเลยที่เอาไว้เล่นเองนะ ก็ถือว่าจัดกันมาเยอะเลยครับ มันมีอะไรให้เอาแบบขุดของเก่ามาให้เล่นได้เยอะแยะไปหมดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ทางกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับ อยากสนับสนุนช่องเราครับเพียงเดือนละสิบห้าบาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ครับผมฝากแฟนเพจด้วยวิธีแนวฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผม สวัสดีครับ